ตำนานประวัติครูบาเจ้าศรีวิชัย นักบุญแห่งล้านนา จังหวัดลำพูน ครูบาเจ้าศรีวิชัย เกิดวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ที่บ้านปาง อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน ท่านเป็นบุตรของนายควาย และนางอุสา มีพี่น้องทั้งหมด ห้า คน ขณะที่ครูบาเจ้าศรีวิชัย เกิดได้มีพายุพัดกระหน่ำสายฝนตกลงมาอย่างหนักจึงได้ชื่อ เด็กชายอินเฟือน แปลว่ากระเทือนหรือกัมปนาท เมื่ออายุ สิบเจ็ด ปี บวชเป็นเณรและต่อมาอุปสมบทเป็นพระที่วัดบ้านโฮ่งหลวง จังหวัดลำพูน เมื่ออายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ท่านได้รับฉายาว่าสิริวิชโยภิกขุ หรือพระศรีวิชัย ท่านงดการเสพหมากเมี่ยง บุหรี่ งดฉันเนื้อสัตว์ตั้งแต่อายุ ยี่สิบหก ปี และฉันอาหารเพียงมื้อเดียว ด้วยจริยวัตรอันเคร่งครัดของท่าน ทำให้เกิดแรงศรัทธาแก่เหล่าพุทธศาสนิกชน ท่านเดินทางไปแห่งใด ก็มีแต่คนเคารพศรัทธา ท่านได้ธุดงค์ไปเห็นโบราณสถานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่ทรุดโทรมเป็นอันมาก จึงได้ร่วมกับศรัทธาสาธุชนบูรณปฏิสังขรณ์ซ่อมแซมวัด และสร้างทางเดินขึ้นดอยสุเทพ ท่านยังได้จัดการสังคายนาพระไตรปิฎกฉบับลานนาไทย ท่านเลื่อมใสในวิชาอาคม เคยมีความคิดที่จะลาสิกขา แต่ได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัด เจ้าคณะจังหวัดลำพูน กล่าวหาว่าท่านทำตัวเป็นผีบุญ อวดอิทธิฤทธิ์ คิดขบฏต่อบ้านเมือง จึงถูกส่งตัวไปไต่สวนที่กรุงเทพ ซึ่งก็ได้รับการยืนยันว่าไม่มีความผิด ท่านมรณภาพเมื่อ